คือเขาไม่รู้ว่าเราทำไปเพราะอะไรนะแต่จริงๆใน call เรา call ว่าเราจะทำอย่างนี้ คนที่เป็นนักแข่งเกม แล้วก็คนที่เป็นคนเล่นเกมปกติอ่ะมันต่างกันเยอะนะ ผมเองนะครับได้มีโอกาสไปคลุกคลีในวงการอีสปอร์ตมา จริงๆก็นานแหละทั้งในบทบาทของนักแข่งเองนะครับเป็นโค้ชเป็น staff หลังบ้านนะครับผมพอผมได้ไปทำงานด้านนั้นจริงๆนะครับมันก็มีหลายมุมนะที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะครับทั้งมุมที่ดีแล้วก็มุมที่ไม่ดีนะผมแล้วก็ผมได้อะไรจากสิ่งนั้นบ้างนะครับจากที่ตัวผมเองนะครับได้ทำงานสายนี้มาเนาะก็รู้สึกว่ามันมีหลายเรื่องนะครับที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เจอนะทั้งเรื่องที่มันดีบ้างแล้วก็ไม่ดีบ้างนะครับแล้วก็มีอีกหลายอย่างมากๆนะที่เราค่อนข้างที่จะคาดไม่ถึงแล้วก็คิดผิดกับวงการนี้นะครับ ในช่วงที่ผมเป็นนักกีฬาสปอร์ตเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยมีความมีวินัยมากๆนะเพราะว่าจริงๆผมไม่รู้นะยุคก่อนจะเป็นยังไงนะเพราะว่าผมอาจจะโตไม่ทันยุคก่อนนะครับยุคที่ผมอยู่เนี่ยมันก็จะมีเวลาซ้อมชัดเจนเนาะส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นประมาณทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปนะฮะทุ่มหนึ่งสองทุ่มแต่ถ้าคนที่เป็น full time ก็คงเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายเนาะแต่ว่าผมทำเป็นแบบ feel เหมือนพาร์ทไทม์นะครับประมาณ2ทุ่มเนี่ยเราต้อง standby แล้วว่าเอ้ยช่วงซ้อมนะเราต้องอยู่ในแอปสื่อสารแล้วก็คือ Discord นั่นแหละหรือว่าบางคนอาจจะมีแอปอื่นนะครับแล้วเวลาเราเป็นนักกีฬาสปอร์ตเนี่ยมันก็ต้องซ้อมหลายวันนะไม่ซ้อมแค่วันสองวันนะครับจริงๆมันก็เหมือนกีฬาทั่วไปแล้วเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันตามมาก็คือเรื่องของการจัดการเวลานะครับจริงต่อให้เราจะเป็นคนที่มีวินัยแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนร่วมทีมเราอาจจะแบบมีการแบบไม่ตรงเวลาบ้างหรือว่าอาจจะลาซ้อมบ่อยทำให้เราอาจจะไม่ได้ซ้อมไปเลยนั่นแหละผมเลยคิดว่าความมีวินัยเนี่ยผมว่าได้จากวงการนี้ได้จริงๆผมว่าได้เยอะเลยนะว่าเราต้องมีการแบบตรงต่อเวลาอาจจะมาก่อนเวลาก็ได้แล้วก็รักษาความสม่ำเสมอนะครับต้องพยายามเคลียร์ชีวิตตัวเองให้ได้นะว่าช่วงหลังจากเวลานี้เนี่ยจนถึงเวลานี้เราต้องแบบต้องว่างนะเพื่อที่จะมาซ้อมบางคนอาจจะมีแฟนนะครับอาจจะมีแบบการบ้านให้ทำเนาะช่วงสมัยเรียนหรือจะมีปัญหาจุกจิกมากมายนะครับไปแบบไปเที่ยวครอบครัวหรือว่าอะไรต่างๆมากมายอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งผมรู้สึกว่าวงการนี้ให้ผมนะสำหรับความมีวินัยจริงๆมันติดตัวไปจนกระทั่งผมทำงานเลยนะผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีวินัยกับตัวเองมากนะครับเพราะว่าคือเป็นคนที่ขี้เกียจแหละแล้วเป็นคนที่ถ้าขี้เกียจแล้วมันจะขี้เกียจเลยไงเลยรู้สึกว่าเอ้ยผมได้ความมีวินัยจากตรงนี้เพราะเราเคยแบบมีวินัยมากๆมาก่อนข้อต่อไปนะครับผมจะพูดถึงระบบการซ้อมนะผมเป็นคนหนึ่งนะที่เคยคิดว่านักกีฬาสปอร์ตเนี่ยมันก็แค่เล่นเกม10ชั่วโมงไปวันๆนะครับแล้วก็เล่น rank บ้างพอได้เป็นจริงเนี่ยมันมีอะไรที่ลึกมากกว่านั้นนะมันจะมีระบบหนึ่งที่ชื่อว่าระบบดู replay หลังซ้อมนะผมถ้าอยู่ทีมที่มันแบบว่ากลางๆหน่อยนะครับจนถึงทีมระดับสูงเนี่ยเขาก็ดู replay กันบ่อยเนาะแล้วก็ดู replay เยอะนะครับถามว่ามันช่วยอะไรมันช่วยให้คุณเรียนรู้ข้อผิดพลาดได้เร็วขึ้นนะแล้วก็ได้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะว่าเอ้ยถ้าคุณเจออย่างนี้อีกคุณควรจะแก้ยังไงวิธีการแก้เกมเดินเกมยังไงให้มันถูกต้องมากกว่านี้คนที่เป็นนักแข่งเกมแล้วก็คนที่เป็นคนเล่นเกมปกติอ่ะมันต่างกันเยอะนะเพราะคนที่เป็นนักแข่งเนี่ยเขาต้องเรียนรู้อะไรแบบพวกนี้เยอะมากจริงๆนะแล้วก็ต้องเรียนรู้ให้ไวแล้วก็ต้องปรับตัวให้ไวกับ patch ใหม่ๆที่มันอัพมาเนาะต่อมาก็พูดถึงเรื่องของแรงกดดันแล้วกันนะครับผมคิดว่าทุกอาชีพมันก็มีแรงกดดันหมดเนาะแต่ว่าอาชีพที่มันอยู่ในการแข่งขันที่มันต้องชนะอย่างเดียวเนี่ยผมว่าแรงกดดันมันมหาศาลมากๆนะครับหลังจากที่ผมได้ไปลิ้มลองกับมันด้วยตัวเองนะครับผมก็มีภูมิต้านทานเรื่องการรับแรงกดดันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมันสามารถไปประยุกต์กับการทำงานผมได้นะการทำงานที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการแข่งเกมเลยนะครับไปทำงานแล้วก็เวลาเราเจออะไรที่มันสถานการณ์ที่มันเคร่งเครียดหรือว่าเจอคำพูดที่มันดูแบบค่อนข้างที่กดดันนะเราสามารถ manage ตัวเองได้ดีนะเพราะว่าเหมือนได้อิทธิพลจากการเป็นนักกีฬาสปอร์ตมาก่อนนะครับผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันโดยตรงไหมนะแต่ผมคิดว่า ผมคงได้ผมต้านทานจากมันมาบ้างแหละไม่มากก็น้อยนะครับมาส่งผมให้ผมเป็นคนที่แบบโอเคสามารถจัดการตัวเองได้ดีแล้วก็แม้กระทั่งเวลาเราทำงานเราแบบมีเรื่องบางเรื่องที่มันแบบอุบัติเหตุเราก็สามารถที่จะ control สถานการณ์ได้อยู่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้เหมือนจะสอนผมนะว่าผมสามารถจัดการตัวเองได้ดีในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างที่จะกดดันหรือว่าไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับต่อมาเราพูดถึงการปรับตัวนะครับผมจริงๆอาชีพเนี่ยผมมองว่าการปรับตัวเป็น skill ติดตัวที่ทุกคนต้องมีนะครับเพราะมันสำคัญจริงๆนะเพราะว่าการที่เกมเนี่ยอัพ patch บ่อยๆนะครับทั้งของการปรับตัวละครการ nerf หรือ buff ตัวละครแล้วก็ meta เนี่ยมันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับการเดินเกมใหม่ๆแล้วก็ตัวละครที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เล่นเราก็ต้องเล่นให้ได้นะครับผมเองนะครับเคยอยู่ในจุดที่แบบไม่เคยคิดนะว่าจะเล่นตัวละครตัวนี้ได้นะครับก็ต้องเล่นให้ได้นะอาศัยแบบชั่วโมงนอกรอบไปฝึกด้วยตัวเองนะไปกดโซโล่ไปฝึกแบบกดเป็นแบบ 50-60 เกมนะฮะผมว่ายังน้อยอยู่นะมันต้องเป็น100กว่าเกมเลยนะผมเลยมองว่า skill การปรับตัวมันสำคัญสำหรับการทำงานสายนี้นะครับสำหรับข้อต่อไปนะผมข้อนี้เนี่ยผมว่าน่าคุยมากเลยนะก็คือการที่เราต้องโดนด่านะฮะจริงๆเราเห็นได้ตามกลุ่ม community มากมายเนาะชอบมีคนกลุ่มนึงมาแบบแซะนักแข่งบ้างหรือว่ามาด่าแบบไม่มีเหตุผลนะฮะคือถ้าคนไม่เคยอยู่ในจุดนั้นนะผมว่าคุณอาจจะยังไม่เข้าใจนะแต่ไม่ได้บอกว่าคนที่ด่าเขาผิดนะแต่ผมเคยอยู่จุดนั้นเหมือนกันนะก็คือเราเคยแข่งมาก่อนแล้วก็มันจะมีทัวร์หนึ่งนะผมจำไม่ผิดน่าจะโดนไลฟ์สดสักทัวร์หนึ่งเลยนะแล้วผมอะอยากที่จะไปนั่งดู replay ว่าเอ้ยผมพลาดตรงไหนนะครับแต่เบอร์นะฮะสายตาเราแบบดูในคอมเมนต์ไงมันก็จะมีบางช็อตที่แบบคือเขาไม่รู้ว่าเราทำไปเพราะอะไรนะแต่จริงๆในคอเราคอว่าเราจะทำอย่างนี้แล้วผมก็แบบโดนด่าเฉยเลยนะฮะมันก็ตอนที่โดนครั้งแรกก็รู้สึกงงๆนะว่าแบบเอ้ยนี่คือการโดนด่าเหรอเราแบบโดนด่าเหรอวะจากแบบสังคมโซเชียลเงี้ยเราเลยรู้ว่านักแข่งปัจจุบันที่ยังโดนด่าเนี่ยเขารู้สึกยังไงประมาณไหนนะครับแล้วก็บางอย่างอ่ะคนที่เป็นนักแข่งเขาทำไปว่าเพราะเขามีเหตุผลบางอย่างจริงๆนะแต่ว่าคนบางกลุ่มก็ยังที่จะด่าแบบไม่มีเหตุผลนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะแล้วก็ไม่อยากจะเข้าใจด้วยแต่คนที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็ติเตือนเราแบบที่เขาหวังดีเนี่ยเราสามารถที่จะรับฟังแล้วก็แยกออกเลยนะคอมเมนต์ประเภทนั้นสิ่งที่ผมได้จากการที่ผมเคยไปแข่งมาก่อนก็จริงก็ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะโดนสังคมด่านะแต่ว่าเราก็โดนแล้วก็เลยคิดว่ามันก็เป็นเรื่องขำขันนะฮะพอโตขึ้นก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องตลกเรื่องนึงนะที่แบบคนที่พูดไม่ทำคนที่ทำไม่พูดนะครับเป็นอะไรแบบนี้มากกว่าต่อมาข้อสุดท้ายนะผมก็จะพูดถึงเรื่องของการที่เราได้ทำตามความฝันนะครับผมเองก็เคยคิดว่าจะทำอาชีพนี้จนให้มันแบบร่ำรวยเนาะแล้วก็ไปได้ไกลมากที่สุดนะครับแต่พอทำมาได้สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าการแข่งขันมันสูงมากจริงๆนะแล้วก็มันมีน้อยคนที่ success กับมันนะครับปัจจุบันผมเองก็หาลู่ทางใหม่ๆเนาะแล้วก็ได้ทำอะไรหลายอย่างมากขึ้นนะฮะทำงานที่มันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ผมเคยทำมาก่อนเลยแล้วก็รู้สึกว่าดีใจนะที่ตัวเองเคยได้ลองทำอาชีพในไลน์สปอร์ตนะผมแล้วก็ไม่เสียใจเลยนะที่ผมได้ลองทำสิ่งนั้นไปเพราะว่าถ้าผมไม่ทำไปผมก็คงไม่มีประสบการณ์เรื่องเล่าให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นะครับจริงๆมีอีกมากมายนะแล้วก็หลายเรื่องที่มันควรเล่าบ้างไม่ควรเล่าบ้างนะครับมีทั้ง dark side บ้างนะครับแบบมุมมืดๆ dark เงี้ยแต่ว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่แล้วกันนะครับผมว่าค่อยเขียนอีกคอนเทนต์หนึ่งไปเลยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังจนจบนะฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะผม